สวัสดีจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้เราจะทำทอดมันปลากระป๋องโหระพานะจ๊ะ อันนี้คือปลากระป๋องนะคะ วันนี้ใช้สองกระป๋อง เราจะขยี้ปลากระป๋องก่อนนะ ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยเด้อ เราใช้ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะ ใส่พริกแกงนะคะ พี่น้องสิใส่พริกแกงเผ็ด ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ใส่ไป แม่น้อยใส่พริกแกงเผ็ดภาคใต้นะจ๊ะ มันจะได้ร้อนฉ่า ส่วนปลากระป๋องที่ยี่ห้อแม่น้อยใส่คือ ปลายิ้มนะ อันนี้ไม่ได้เงินโฆษณานะ แต่บอกว่าปลายิ้มเขานะเทออกมากินได้เลย ไม่จำเป็นต้องเพิ่มผงชูรสเลย พริกแกงเฮาค่ะ ผสมเข้าไป อันนี้รสชาติเขาแทบจะโอเคแล้ว แทบจะไม่ต้องปรุงนะ ถ้าใครซื้อยี่ห้ออื่น ใส่พริก ใส่พริกแกง แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำปลา ผงชูรส ซอสหอย แล้วแต่เลยเด้อจ้ะ แต่อันนี้จะใส่แค่น้ำตาลนะคะ เพราะว่ารสชาติของปลากระป๋องยี่ห้อนี้บอกเลยว่าเข้มข้น ของเขาดีจริง เมืองไทยมีขายอยู่แล้ว ขนาดเมืองนอกเขายังเอามาขายเนาะ ใส่ ใครชอบหวานก็ใส่ ส่วนความเค็มแม่น้อยบ่ใส่นะคะ เพราะว่ารสชาติเขาดีอยู่แล้ว เพิ่มแค่หวานนิดเดียว ผงชูรสก็ไม่ได้ใส่นะ บี้ให้ละเอียดก่อนค่ะ เดี๋ยวขอเวลาบี้นิดนึง แป๊บเดียว จากนั้นแม่น้อยก็จะใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ไก่ ใครจะมีไข่เป็ดก็ใส่ไข่เป็ดได้นะคะ ใส่ไปสองฟองค่ะ ผสมให้เข้ากัน ใส่ผงฟูค่ะ ประมาณ 1 ช้อนแกงนะคะ 1 ช้อนแกงหรือ 1 ช้อนกินข้าวนี่นะจ๊ะ ส่วนผักแม่น้อยหั่นไว้แล้วนะคะ โหระพานะคะ โอ้ หั่นไปละ ล้างไว้แล้วค่ะ แล้วก็นำมาหั่นใส่ ใครไม่ใส่โหระพาจะใส่เป็นถั่วฝักยาว ใส่อันผักใบมะกรูดได้นะคะ ถ้าไม่ชอบผักหลายๆ อย่างจะใส่เป็นหน่อไม้หั่นก็ได้ มันอยู่ที่เฮาอยากกินเนาะ สิใส่เป็น เขาเรียกหยังอะ กะหล่ำฝอยก็ได้ แครอทก็ได้ มันอยู่ที่เราอยาก ประมาณนี้ค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน จะใส่ผักหน่อยผักหลายขึ้นอยู่ที่เฮาเด้อจ้ะเด้อ เราจะใส่แป้งสาลีลงไป 1 ช้อนนะคะ บางคนจะใช้แป้งทอดกรอบ แต่ว่าบ้านแม่น้อยบ่มี แล้วบ่นิยมซื้อมาไว้ บ้านแม่น้อยจะมีแป้งสาลีค่ะ ใส่แค่ 1 ช้อนจบ ไม่ต้องไปทำอะไรมันวุ่นวายยุ่งยาก คนให้เข้ากัน แล้วก็ตั้งกระทะเตรียมทอดนะคะ พริกแกงเผ็ดภาคใต้จะไม่ออกสีแดงนะพี่น้อง แต่ว่าจะมีความเผ็ดและความหอม มีความแบบจัดจ้าน โอเค เฮาสิตั้งกระทะกันเลยจ้า น้ำมันเริ่มฮ้อนแล้วจ้า เราก็จะใส่ทอดมันของเราลงไปนะคะ บ่อยากจับ <laughs> ใส่ช้อนเอาพี่น้อง ใช้ช้อนเอานะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อยู่ที่เราค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราจะหรี่เป็นไฟกลางนะ มันจะได้สุกสวยงาม เอาจริงๆ มันก็สุกง่าย เพราะว่ามันบ่ได้มีหยังเนาะ มีแค่แป้งนิดหน่อย แล้วก็ไข่ ปกติปลากระป๋องเฮาก็กินเองได้อยู่แล้วเนาะ กินได้เลย นี่จ้ะ เฮาก็จะทอดแบบนี้นะคะ ถ้าเราใส่ผงฟูไปเวลาทอดเห็นว่ามันจะฟูฟ่องมันจะน่ากิน แล้วก็จะเตรียมจานกับกระดาษซับน้ำมันก่อน ช่วงนี้จะบ่มีคลิปกินในเบิ้งนะคะเพราะว่าช่วงนี้บ่สะดวกทางด้านสุขภาพ ช่วงนี้จะทำกับข้าวสต๊อกใส่กล่องไว้ ตื่นขึ้นมาแล้วก็มากินแล้วก็กินยาแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านเพื่อเดียวนะคะเฮาสิบ่กลับหลายรอบ นี่ค่ะเฮาจะแอบดู เห็นบ่มันจะฟู จะน่ากินมันจะฟูอองลองจังซี่แหละจ้า เดี๋ยวเรามาดูตอนกลับข้างเนาะ กลับข้างได้แล้ว หอมหอมหอมโหระพามากเลยพี่น้อง สวยงามน่ากินไหม อีกสักครู่เราก็จะตักใส่จานพักไว้แล้วก็จะทอดจนเสร็จนะคะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วจ้าทอดมันปลากระป๋องโหระพานะคะเมนูง่ายๆ ลองไปทำดูนะนี่ มันจะนิ่มนี่ค่ะมันจะนิ่ม ฟู แบบนี้เลย เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีถ้าเด็กกินก็ว่าแนะนำให้ใส่พริกแกงหลายเนาะใส่พริกแกงสักนิดหน่อยแต่สมัยซุมื้อนี้นิดหน่อยกินเผ็ดได้หลายกว่าผู้ใหญ่อีกนะคะ เอาละค่ะอีกหนึ่งเมนูเปลี่ยนจากปลากระป๋องธรรมดาบ้านๆนะคะให้เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูรังสรรค์ออกมามันก็น่ากินแบบนี้แหละจ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆบ๊ายบายจ้า